มันเที่ยวมาหมดแล้วไงรุ่นพวกเรา
ฮะ อยู่บ้านพี่ชาลีแล้วครับ
ดีครับ
ครับผมเลย ตลาด ตลาดชาวไร่มาหน่อยครับบ้านเกือบหลังสุดท้ายก่อนขึ้นแก่นมะกรูดครับ วิวธรรมชาติ สวยงามมาก ครับ ธรรมชาติบ้านๆ บรรยากาศ16องศาครับ ครับ อันนี้ สวัสดีครับ พี่แกทำไว้รับรองแขก ครับ อยู่ติดดอย บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีครับพื้นที่ดี กางเต็นท์สวย ครับ ดีมากครับ มีกองฟาง พร้อม ที่นอนพร้อม บ้านพี่ชาลีครับ ก่อนถึง ทางขึ้นแก่นมะกรูดครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศยามเช้า ตะวันเริ่มขึ้น อุณหภูมิตอนนี้16องศา ครับ อันนี้เป็นสถานที่กระท่อมครับ ส่วนบ้านจะอยู่ข้างหน้า
ถ่ายดูกว่าจะได้กินชานะ ลำบากขนาดไหน
<laughs> นี่แหละครับความฟินมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้ง่ายๆมันก็ไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้คุณค่า ครับ ใครต้องการซื้อต้นไม้ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อผ่านผมเลย ครับบอนไซสวยๆเยอะครับ สวยงามทุกต้น บอนไซสวยงามมาก ครับใครต้องการ ติดต่อผ่านผมได้ครับ มีหลายขนาดหลายราคา ขายทุกต้นไหมพี่เนี่ย
ถูกใจยกให้ฟรี
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะช่วยบอกให้ โอเคครับ